กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ครับของ Destination of Speed นะครับช่วงนี้ชื่อช่วงเหมือนกับชื่อรายการนะฮะ
ครับ
ค่ะ
น้องมีนก็อาสาพาคุณผู้ชมพาเราออกไปข้างนอกอีกแล้ว เพิ่งจะกลับมาจากบุรีรัมย์เมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วนะเบส
อากาศดีมากไม่ใช่เหรอ
อืม อากาศดีมากต้องบอกว่าการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนปี สองพันสิบเจ็ด ในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เราไปวิ่งกันชมเมืองบุรีรัมย์นะคุณผู้ชมในบรรยากาศอากาศ
อืม
สิบหก องศาบวกลม
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ย
สั่นเลย
สั่นเลยทั้งหนาวทั้งสั่นเลยและที่สำคัญเนี่ยนะคะ นักวิ่งจากต่างประเทศเนี่ยมาครั้งนี้เขาบอกว่า
ครับ
เฮ้ยอากาศดีมาก
อืม
บรรยากาศดีมากแล้วเขาบอกว่าการจัดงานเนี่ยในครั้งนี้นะคะ ดีมากๆปีหน้ามาแน่นอน
โอ้โหจองไว้เลยนะ
ปีหน้ามีอีกปีหน้ามีอีก
มีอีกมีอีกแน่นอน สิบเอ็ด
อ๋อ
กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ยังมี
ครับ
บุรีรัมย์มาราธอนกันอีก แต่ในปีนี้นะคะ มินก็มีภาพมาฝากคุณผู้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นเหล่าเซเลบริตี้นักวิ่งมืออาชีพและยังมีนักวิ่งคนหนึ่งคุณผู้ชมต้องจับตาดูให้ดูดี
ครับ
คนนี้ไม่ธรรมดา
ไข่ เหรอ
อ่ะ
ทำไมอ่ะก็มีขากี่ขา
มี โหนาเบสนาเบสต้องนาเบสต้องตั้งใจดูเลยว่า
ไม่ธรรมดา
ครับ
คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะใน Destination of Speed ค่ะ
อืมอยากจะดูแล้ว
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะมินพาคุณผู้ชมย้อนมาที่งานบุรีรัมย์มาราธอนปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ต้องบอกว่างานนี้นะคะได้รับความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งมืออาชีพ นักวิ่งจากต่างประเทศค่ะ สายวิ่งแฟนซี สายวิ่งเพื่อสุขภาพ โอ้โห เขามากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียว อากาศดีมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะที่บุรีรัมย์นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวที่มองเห็นจากทางด้านหลังนะคะ ก็จะเริ่มมีนักวิ่งแต่ละประเภททยอยกันเดินทางเข้าเส้นชัยแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวมินจะพาคุณผู้ชมไปตั้งแต่ช่วงต้นของการแข่งขันเลยตั้งแต่ตีสี่ตั้งแต่ที่เขาเริ่มปล่อยตัวกันเลยทีเดียว จะเป็นยังไงเราไปชมภาพเก็บตกกันค่ะ
ก็อย่างน้อยก็คงจะไม่ไม่ไม่ทิ้งโอกาสนะครับ ไม่เสียโอกาสคงจะวิ่งสัก สิบ กิโล ผมว่าวิ่งรอบไหนก็คึกคักเพราะวันนี้เนี่ยรวมทั้ง สี่ ระยะเนี่ยน่าจะมีหมื่นกว่าคน เราก็ไม่อยากหลุดประวัติศาสตร์ในการวิ่งครั้งยิ่งใหญ่ของของบุรีรัมย์มาราธอนในครั้งนี้นะครับ
ก็ได้ยินว่าหนาว แต่ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ลมแรงมาก วันนี้นาวลง half ค่ะ ลง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโล ทุกวันนี้นะคะ เอาจริงๆนะคะ มันเข้าสู่ยุคแบบยุคสุขภาพอะค่ะ ทุกคนแบบหันมาใส่ใจสุขภาพ หันมาออกกำลังกายกันมากขึ้น ซึ่งนาวดีใจมากค่ะ ที่แบบทุกคนรักสุขภาพกัน
เปรียบเสมือนว่านกยูงเนี่ยก็คือแผงหางมีสีสันนะคะ ก็คิดว่าบุรีรัมย์คงจะเป็นจุดประกายของชาวอีสานนะคะ แล้วก็ของทั่วประเทศนะคะ ให้เป็นอินเตอร์ในวันข้างหน้าจนได้
เราอยากเป็นยอดมนุษย์แบบไทยๆกันอย่างเงี้ยครับเออพิทักษ์โลกพิทักษ์สนามวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
การวิ่งนี่มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายนะครับ อย่างพวกเรานี่อย่างผมวิ่งประมาณ สาม ปีกว่าๆแล้วก็รู้สึกว่าได้อะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นมาวิ่งกันนะครับ
ใส่ชุดอะไรก็วิ่งได้แบบพวกเราเนี่ยครับ ชุดเบาๆสบายๆมาก ใช่ไหมครับ เจอกันในสนามวิ่ง
เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็นักวิ่งประเภทต่างๆ ก็เริ่มทยอยกันเข้าเส้นชัยนะคะ รวมถึงประเภท fun run ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมินจะต้องหานักวิ่งสักคนหนึ่งสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อย เฮ้ย คนนั้นหน้าตาคุ้นมาก เดี๋ยว คุณคุณคุณคะคุณคุณนักวิ่งมืออาชีพสวัสดีค่ะ เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
มาเดี๋ยวผมขอตัวจะวิ่งต่ออีกรอบ
จะวิ่งอีกแล้วจะวิ่งประเภทไหนอีกคะ
ก็เอานี่ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วค่ะ
อ้าวเฮ้ย
เป็นไงทักทายคุณผู้ชมหน่อยหลังจากที่วิ่งมา คุณวิ่งประเภทไหนมาราธอนแน่เลยหน้าอย่างนี้
ก็ เออขอหายใจก่อน
ไม่ต้องหายใจไหนประเภทอะไรเราประเภทอะไร
Fun run fun run
fun run
ห้าจุดห้ากิโลเมตรระยะสั้นที่สุด แต่ว่าโชคดีวันนี้อากาศอากาศเย็น
เราสั้นที่สุด ค่ะ
อ่ามัน สิบเจ็ด สิบหก องศาเซลเซียสอะช่วยได้เยอะเลยครับ
อ๋อละคะเหนื่อยไหมคะเนี่ย
ไม่มาวิ่งด้วยกันอะ
วิ่งมาแล้ว เฮ้ยผมวิ่งมาเล่นมาราธอนเลย
สนุกสนุกสนุก
อ่ะให้ ให้ไปพักผ่อนก่อนขอบคุณมากพี่เชิญเลยแหมนักวิ่งคนนี้นะคะไม่ธรรมดาแข่งกับนักวิ่งมืออาชีพได้แบบ ชิวๆ ขอถามความรู้สึกนักวิ่งหน่อยขอโทษนะคะขอโทษนะคะไม่ทราบแข่งวิ่งในระยะทางเท่าไหร่คะ
เออสิบกิโลค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตลอดระยะทางสิบกิโลเมตร
วิวสวยอากาศดีค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะสำหรับคนเพิ่งออกกำลังกายปีแรกนะ
ยินดีด้วยนะคะเข้าเส้นชัยแล้วเดี๋ยวรับเหรียญด้านหน้าเลยนะคะขอบคุณมากๆโอ้
พิธีกรคนสวยด้วยชอบมาก
ขอบคุณค่ะ วิ่งในระยะทางกี่กิโลเมตรคะ
สิบกิโลครับ
สิบกิโลเป็นยังไงบ้างคะสิบกิโลเมตร
สบายสบายครับ
สบายสบาย เจอนักวิ่งอีกหนึ่งท่านค่ะที่กำลังจะเดินไปที่จุดรับเหรียญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าลงวิ่งในระยะทางกี่กิโลเมตรคะ
สิบกิโลครับ
สิบกิโลเมตรเป็นยังไงบ้างครั้งแรกที่บุรีรัมย์หรือเปล่า
เอ่อใช่ครับเพิ่งมาครั้งแรกเลยที่นี่ <laughs> ไม่ได้มานานมาก
ค่ะ ปกติวิ่งมาราธอนอยู่แล้ว
ปกติวิ่งอยู่แล้วครับก็ยังไม่ได้พัฒนา <laughs> สิบโลอยู่เลย
เป็นยังไงบ้างคะสิบกิโลเมตร ความประทับใจตลอดเส้นทาง
อากาศดีมากเลยวันนี้อากาศดีมากแต่ว่าวิ่งก็ลมก็แรงแบบขนลุกตลอดเวลา
เป็นยังไงบ้างคะตลอดระยะทางสิบกิโลเมตร
สนุกดีค่ะ
ปีหน้ามาอีกไหมคะ
มาค่ะ
มาค่ะ มาค่ะ เป็นไงคะสำหรับฮาฟมาราธอน
สุดยอดค่ะ
บรรยากาศเป็นไงตลอดเส้นทาง
เหนื่อยมากโอ้ยแต่บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นมาก ชอบมากค่ะ ก็ครั้งที่แล้วเพิ่งไปวิ่งเชียงใหม่มา อันนี้เย็นกว่าเชียงใหม่อีก น้ำมูกไหลสู่สุดทางค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
โอ้ใช้ได้ค่ะ
ปีปีปีหน้าเขาบอกจัดอีกไหมไหมคะ
มาค่ะหนูต้องมาแก้แค้นเนินนี้ให้ได้สามโลสุดท้ายเนี่ย
ทำไมสามโลสุดท้ายเกิดอะไรขึ้น
เนินค่ะ เนินยาวมาก เดินเป็นกิโลเลย
อขอให้ครั้งหน้าเป็นมาราธอนเลยสี่สิบ
ได้จัดไป
แล้วเจอกัน
เจอกันค่ะมาราธอนปีหน้า
เจอกันที่บุรีรัมย์ปีหน้า ขอบคุณค่ะ
เจอกันนะคะ
กี่กิโลเมตรคะ
สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า ครับ
สี่สิบสองนี่คือคนแรกที่เราสัมภาษณ์ดีใจด้วยเลย สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับเส้นทางสวยครับ อากาศดี
ค่ะ
เย็น
ค่ะ
ครับ โอ้โห สุดยอดครับปีหน้ามาใหม่
ปีหน้ามาใหม่แน่นอน
แน่นอนครับ
นะคะคุณอนิวินนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เส้นชัยรู้สึกไงบ้างเจอนักวิ่งเยอะแยะเลย
ก็ ดีใจนะครับที่ปีแรกของบุรีรัมย์มีคนมาร่วมวิ่งกันเยอะนะครับ ปีหน้า สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จะจัดให้ดีกว่านี้ และจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ครับ
เจอครั้งที่สองนะคะสำหรับบุรีรัมย์มาราธอนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ปีหน้าเดี๋ยวเพิ่มระยะ
เอาเพิ่มระยะทาง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงคะคึกคักแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะต้องขอขอบคุณนะไม่ว่าจะเป็นสนามช้างนะ
ครับ
แล้วก็ชาวบุรีรัมย์ด้วย
ไม่รู้จะฟังหรือจะดูดี
อุ้ยตายคนนั้นเขาแย่งซีนอะ
ดูหน่อยนี่
ทานโทษนะเขามีเหรียญมาฝากคุณผู้ชม
วิ่งจบ
นะต้องบอกระเบสอย่างนี้ค่ะมันมีมาราธอนนะสี่สิบ
ครับ
อืมสี่อ่า
สองสี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้ากิโลเมตรมีมาราธอนมีฮาล์ฟมาราธอนมีมินิมาราธอน
ครับ
maximum ที่สุดและน้อยที่สุดและมินิมาราธอนสิบกิโลเมตร
สิบกิโลเมตร
ครับ
ลูกพี่ผมเนี่ยเห็นเหรียญอย่างนี้นะ
เห็นอย่างนี้นะฮะ ไม่ กล้าพลิกด้าน
fun fun run fun run คุณผู้ชม ห้าจุดห้า กิโล
เอาก็ยังได้มีส่วนร่วมอ่ะ
วิ่งแบบสนุกสนาน
มีส่วนร่วม
เออ
ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ปั๊มได้ไปกับบุรีรัมย์มาราธอน
ใช่ครั้งหน้าพี่ปั๊มเขาลั่นไปแล้วนะคะเขาจะไปมาราธอนเลยสี่สิบสอง
ขอสิบกิโลก่อน
อ๋อสิบกิโลมินิกับมินิ
เออ แต่ว่าบอกคุณผู้ชมว่าอากาศดีจริงๆ คือมันช่วยให้เรา
ค่ะ
เหนื่อยน้อยลง
ค่ะ
จากที่เคยวิ่งแล้วมันมันเหนื่อยในระยะเนี้ยแต่ว่า
แล้วสนุกไหมถามจริงๆ
สนุกนะฮะ
สนุกกันเหนื่อย
นะฮะ
สนุกมากกว่าเยอะ
ปนปะปนกันไปเออเจอผู้คนสาวๆนี่แจ่ม
อืม
แล้วทำไมทำไมมีไม่ได้ไปวิ่งอ่ะ
โอ้ มินเป็นกำลังใจต้องคอยเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะคะแต่
อ่า
อ๋อ
ที่สำคัญเลยต้องขอขอบคุณชาวบุรีรัมย์ด้วยต้องบอกว่าน่ารักมากๆเช้ามากเลยนะคะเขาปล่อยตัวคนแรกๆเนี่ยตีสี่นะตีสี่นิดๆเนี่ย
ครับ อืม
มีชาวบ้านมารอกันเต็มเลย
มากันแล้วเต็ม
ใช
ตลอดสองข้างทางตลอดระยะทาง
่
สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรต้องขอขอบคุณด้วย
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกับการจัดบุรีรัมย์มาราธอน
ค่ะ
อืม
ด้วย
ต้อง
ทีมงานของสนามช้างเอง
ใช่ก็พูดถึงบรรยากาศของสักนิดหนึ่งแล้วกันก็คือช่วงที่เราวิ่งเนี่ยตลอดเส้น
ครับ
ค่ะ
ทางจะมีบรรดาแฟนๆหรือว่าชาวบุรีรัมย์มา
ค่ะ
ร่วมปรบมือตีกลองร้องเพลงให้กำลัง
ให้กำลังใจตลอด
ใช่
ใจ
ทาง
ตลอดระยะทางเลยคุณน่ารักมาก
เออ แล้ววันวันนั้นเนี่ยผมวิ่ง ห้าจุดห้า
ค่ะ
สี่ สี่กิโลนี่ไม่เท่าไหร่ก็ปกติพอถึงกิโลสุดท้ายพอมา ตบมือจะถึงแล้วโอ้รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาเลย <laughs> ไม่ถึงนาทีนะ
เขามีแต่มี second wind แล้วลูกคือ
โอ้
เออ ลูกวิ่ง
แหม
นะฮะ
ไม่มี
อ่ะก็เป็นกิจกรรมที่ดีปีหน้าพบกันนะ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ค่ะ
สองพันสิบแปด นะครับช่วงนี้เราจะพักกันอีกสักครั้งหนึ่งก่อนพักเดี๋ยวไปติดตามว่าติ่งยานยนต์จะเป็นอะไรช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ
ช่วงติ่งยานยนต์ในวันนี้ เรามีภาพเก็บตกจากงาน Bangkok Motorbike Festival สองพันสิบเจ็ด ที่เพิ่งผ่านพ้นไป ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ราชประสงค์ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งทางทีมงานของเราได้มีโอกาสเห็นการจัดแสดงภาพซูเปอร์ไบค์คันโปรด ของดารานักร้องคนดังอย่างหนุ่มหลุยส์สกอต กับรถ Harley Davidson สีน้ำเงินดำ รูปร่างดุดัน ที่หนุ่มหลุยส์สกอตถึงกับตั้งชื่อให้กับรถคันนี้ว่าแจ็คเคิลสำหรับแจ็คเคิลคันนี้เป็นรถจักรยานยนต์จากค่ายดังอย่าง Harley Davidson รุ่น Night Rod Special ปี สองพันเก้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี ถือเป็นหนึ่งในบิ๊กไบค์รุ่นที่หลายคนอยากมีไว้ครอบครอง โดยเจ้าแจ็คเคิลคันนี้ใช้เครื่องยนต์ V-Twin พร้อมกับระบบส่งกำลังหรือเกียร์บ็อกซ์ ห้า สปีด ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า มีน้ำหนักรถอยู่ที่ สามร้อยเจ็ด กิโลกรัม และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทว่าแม้จะมีสมรรถนะแรงขนาดนี้ แต่หนุ่มหลุยส์สกอตให้คำนิยามกับรถคันนี้เอาไว้แบบขำๆว่า สุดใจแต่ไปไม่ถึง ซึ่งคงจะหมายถึงรถน่ะแรง แต่คนอาจจะไม่แรงเหมือนรถนะคะ